ตายให้นางครับ
ว้า
โอ้โห
โอ้โห
มันออกมาแล้ว มันไหลออกมาแล้ว
ภูเขาไฟระเบิดแล้ว
ตูมระเบิดออก
ว้าย
เยอะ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  แม่เพราะว่าต้องทำอีกสีน้ำเดิมแม่เมื่อมันหมุดแล้ว เมื่อมันหมุดแล้ว เมื่อมันหมุดแล้วว่าจะเอาอันนี้อีกแม่
สีแดงตะยาน
โอ้ยยังแรงเลย
โอ้เต็มมือ
แม่มึงตีแม่ว่ามันไหลตรงนี้ มาเร็วมาก เกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดตอนนี้แม่บัวเขากำลังโดนถมโดย
ว่าเป็นอย่างดอกแมวหนูบุหลัง
น้ำมันไปหมดเลยแม่ โอ้
เฮ้ย
ดินน้ำมันตินไปดินน้ำมันติน
ได้
หนึ่งสองสามลงไป ลงไป แอบ นี่ลงไปลงไปลงไป อู้ อู้ แม่ลงมายังรวดเร็วจังหวะนี้ แม่ตรงนี้เต็มเลย
บุบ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 เลยอ่ะ
โอ้แม่มันกำลังจะมาเมืองตรงนี้แล้ว
หรือว่าตอนเมื่อกี้แม่ไฟน้ำไหลเกินไปมันก็เลยพุ่งไหลสิ
ประเทศอื่นหมดไปแล้วแต่ว่าเหลือแค่ประเทศไทยอย่างพวกเราจะรอดจากพวกมันได้ไง ไม่เป็นไร ตื้อตื้อตื้อโอ้มัว
เฮ้ย
ดูตะลุจุจุตะลุจุจุตะลุจุจุ
วาย
จังหวะนี้เอาเลยครับจังหวะนี้